ผลิตภัณฑ์ Dewhite care cream ครีมบำรุงผิวเพื่อผิวกระจ่างใส พร้อมส่วนผสมรางวัลเหรียญทอง ที่มีคุณสมบัติฟื้นบำรุงให้ผิวแข็งแรง ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำแห่งวัย Snow Algae สารสกัดจากสาหร่ายหิมะแดงบนเทือกเขาเอลป์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ บี เอส บี Innovation Award มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยฟื้นบำรุงผิวอย่างล้ำลึก ให้โครงสร้างผิวแข็งแรงยิ่งขึ้น ริ้วรอยร่องลึกต่างๆดูจางลง พร้อมช่วยให้จุดด่างดำที่เกิดจากวัยดูจางลง สารสกัดจากสเต็มเซลล์ข้าวแดงสายพันธุ์ภูฏานจากเทือกเขาหิมาลัย มีคุณสมบัติช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวรู้สึกกระชับเต่งตึงยิ่งขึ้น และยังช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้น Licorice Extract หรือสารสกัดจากรากต้นชะเอมเทศ มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสที่ใช้ในกระบวนการผลิตเม็ดสีเมลานิน พร้อมทั้งช่วยกระจายเม็ดสีเมลานินไม่ให้หนาแน่นเป็นจุด ช่วยลดปัญหาการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้น สารสกัดจากต้น Narcissus Tacesta มีคุณสมบัติช่วยต้านกระบวนการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ทำให้ช่วยชะลอความชรา ลดโอกาสการเกิดริ้วรอยและจุดด่างดำแห่งวัย Tomato Fruit Extract สารสกัดจากมะเขือเทศสีทองที่มีคุณสมบัติช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ และช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น จุดด่างดำดูจางลง Alpha Arbutin ที่มีคุณสมบัติยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส เอนไซม์สำคัญที่ใช้ในกระบวนการผลิตเม็ดสีเมลานิน ทำให้จุดด่างดำแลดูจางลง สีผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น คอลลาเจนแคปซูล แคปซูลที่บรรจุคอลลาเจนที่ผ่านกระบวนการไฮโดรไลซ์ให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลง สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้น ช่วยทำให้ผิวดูชุ่มชื้น กระชับเต่งตึงยิ่งขึ้น ไดโพแทสเซียมกลีเซอไรซิเนต เป็นอนุพันธ์ของสารสกัดจากรากชะเอมเทศ มีคุณสมบัติช่วยลดการระคายเคืองและการแพ้ของผิว โทโคฟีริลอะซิเตต เป็นอนุพันธ์ชนิดหนึ่งของวิตามิน อี มีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความชราที่เกิดก่อนวัยอันควร และช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว Natural Betaine สารสกัดที่ได้จากหัวชูการ์บีท มีคุณสมบัติช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิว ให้ผิวเนียนนุ่มอิ่มน้ำ พร้อมทั้งช่วยลดอาการคัน การระคายเคืองต่างๆของผิว โพรเพนไดออล เป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่ได้จากการแปรรูปข้าวโพด มีความอ่อนโยนและปลอดภัย ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว ลดปัญหาการแห้งกร้านขาดน้ำ เพนทิลีนไกลคอล สารให้ความชุ่มชื้นที่ได้มาจากการแปรรูปพืช มีคุณสมบัติช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมทั้งช่วยลดการสะสมของเชื้อจุลินทรีย์บริเวณรูขุมขน เฮกเซนไดออล ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว พร้อมทั้งลดการสะสมของเชื้อจุลินทรีย์บริเวณรูขุมขน และยังสามารถนำพาสารสำคัญอื่นๆให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ลึกยิ่งขึ้น